สบายดีพี่น้องสบายดี
มุมใหญ่แท้
FC สุภูสุคนสุหมองสุบอลสบายดียามเที่ยงพี่น้องเนาะหลังจากที่ เฮาพากันไปหาขุดแมงจีนูนพี่น้องเอ้ย ได้กับบ่หลายไปได้ดอก ปลาคักอะไรเนาะพี่น้องเนาะ
ครับร่มเย็นดี
ลมเย็นดีทำกระต๊อบใต้นี่โอ้ยสุดยอดเลยสวัสดีครับพี่นก
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็พาพ่อน้องเท็นพี่น้องเนาะ พอดี ผ่านมาทางนี้ก็เลย พาเพิ่นมาเบิง
นาของพ่อ
นาของเฒ่าพ่อพี่น้องเนาะของพ่อใหญ่ เหลือไว้แต่นาหาไว้ให้ลูกให้หลานมูลมั่งเพิ่น พี่นกบ่เคยมาจากเทื่อบ่ครับ
ไม่เคยมีถูกเห็นแต่บอกว่านาพ่ออยู่ทางนี้แหละแต่ไม่รู้ว่า
โอ้แต่ไม่เคยมาเนาะ
ไม่รู้ว่ามีตรงไหนบ้าง
ครับ ไปผมสิพาไปเลาะเบิง
ไป ทางไหนเลย
เมื่อก่อนผมก็เคยมาเฮ็ดอยู่ได้ครับพี่นกเนี่ย
อืม มาทำที่นี่
ปีอุ้ยแต่หลายปีแต่หนูน้อยอายุ ได้2 ขวบ ตอนนี้หนูน้อยก็สิฮอด7เลยนี่6 ขวบกว่าละ
นี่บอกแถวนี่บอกนาเรา
นี่แหละครับนี่ สุดนี่แหละครับพี่มาเบิ่งนี่
แถวนี้ ขึ้นไปต้นนี้นะขึ้นไปตรง
ครับ ครับ พาพ่อน้องเท็นมาเบิ่งก่อนพี่น้อง
แบบนี้ก็ ต้นที่ตัดนะหรือเปล่า
นี่แหละครับนี่มันน่ามันอยากงอกมาแงกในจักหน่อยครับเนี่ย เพราะว่า มัน จะเป็นยังไงวะเนี่ยมันเป็นหินเนี่ยพี่น้องเนี่ย
นี่มาถึงนี่ ที่ไปเห็นที่เขาตัดนั่นนะที่ว่าไปถึงนี้เรา
นี่ครับที่ไม่ได้ทำนานี่ครับ นี่ครับครับที่แต่ตัวที่เขาทำนี่เป็น
นี่นะ ของเขา
นาพ่อเท่าไก่ครับครับนาพ่อเบาไก่พี่น้องตัวนี้
พอเราหมอขึ้นมาบนโคกนี้แล้วมันตัดนี่แบบทางนี้มอไซค์มา
ครับ ขึ้นไปป้านี่แหละครับแม่นะครับ นี่แหละขึ้นไป ใส่อัน ขางมอไซค์เขาจอดนี่แหละครับนี่ประมาณนี้แหละขึ้นมานี่ครับ
มาแล้ว
คิดว่าแต่ว่าต้นโฮมไซนะสิเป็นห้องอัน พ่อเบาไก่พี่น้องเลยเนาะ ซาถ้าพ่อเพิ่นบอกนอกแต่เพิ่น ยัง
เนี่ยที่นี่ เหนือกระสัง
ต้นสังครับต้นสังอะไร
ลูกมันเนี่ยแต่แล้วกินได้แล้วเนี่ยเคยกินไหมออกเปรี้ยวๆอมหวาน
<laughs> ครับ มัก ครับเคยกินอยู่ครับ
ถ้าป้านอนก็ชอบกินนั้น
มัก
แต่ดอกมันนะ
ครับ
ดอกสีขาวก็บอกอร่อยก็ไม่เคยกินสักทีนะ
ครับ
เพราะว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
นี่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ก็ลงไปนี่
ครับ
เจ็ดไม้นี่นะ
แม่นครับนี่เลยนี่
ที่ไม่ได้ทำลงไปนู่น
ครับ ที่หน้าบริธรรมเนี่ยครับ ตัวถ้ำนี่เป็นห้องพ่อเฒ่าไก่ พาพ่อน้องเท็นมาเบิงเพิ่นบ่เคยเห็นพี่น้องเนาะ ตอนที่เสาตูบกับผมนี่แหละมาขอตัดตรงนี้แหละ ครับที่ทำกระต๊อบที่มุงหญ้านะครับ
ได้ขึ้นเดี๋ยวต้นเยอะอยู่
ครับ ปีนั้นผมมาวานเอาพี่นก ได้7 กระสอบครับ
ถ้าได้ข้างล่างอะไร
ครับนู่นนะทางล่างนู่นนะได้นะครับ
ถ้าได้ข้างล่างสวย
ครับ
แต่วานมันต้องวานที่น้ำที่ลุ่มหน่อย
ครับผม
เพราะมันมีน้ำแช่อยู่
ครับ
นอกจากปีไหนที่น้ำดีเกินไปอ่ะ มันถึงจะได้ข้างบน
หลายปีแล้วบ่ได้มาเฮ็ดนี่ครับนี่ บ่ดูคันนาจนบ่มีนะ
ถ้ามีรถไถใหญ่หน่อยถ้าได้มีขนาดกลางก็
มาปรับเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนคันมันยังดีกว่านี้นะครับ
แล้ววาน ครับ
เพราะว่า ซุ้มพอเฒ่าไก่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นป้านเพิ่นแถม บัดนี้เพิ่นก็
ไม่
ยาก
ถ้ามีรถไถนะพวกขนาดกลางพวกอะไรกลางพอดีพอดี
ครับ
มาทำไว้อะได้เลยมาหว่านไว้ก็ได้
ครับ
มันดีอยู่
ครับ
ดีกว่าไว้ให้มันร้างอย่างน้อยเราพอได้บ้าง
แมนครับ
ถ้าเป็นเหมือนที่ไทยนะ
ครับเด้ผมมาตัดไม้แดงนั่นนี่ได้นี่
นี่ก็ถือว่า นี่ถือว่าเยอะอยู่
เอาไปทำเสาครับ
นี่
เด้ครับแมนเบิดแล้วนี่ นู่นไปถึงนู่น
ต้นยางอะไรก็เยอะด้วยแบบนี้
ครับนี่ปลาย่างสามปลาเลยครับเนี่ย ปลานู่นปลานี่แล้วก็ตัวนี้ นี่มาเบิ่งปลาย่างนี่แหละไฮใหญ่ตัวนี้แล้วครับนี่ได้นั่นได้นั่นนี่แล้ว
น้ำ
ตอนผมมาเฮ็ดนะ
พวกลุ่มน้ำนี่ธรรมดานี่ใหญ่
ครับ ครับผม
พวกนาข้างบนเนี่ยตรงนี้พอได้อยู่
ครับ นี่กับไฮนี่แล้วนี่
เพราะตรงนี้มันมีน้ำแช่อยู่
ครับ
พัฒนาใหม่ทำให้มันเก็บน้ำได้ดีกว่านี้มันก็ work แหละ
แมนครับ
น้ำสูงแล้วก็ใส่ท่อเอา
ครับ
กันหักกันพัง
เบิ่งไม้ย่างก่อนพี่น้องเอ้ย
น่า
บ่ได้มา
สวยด้วย
หลายปีเลยเด้นี่ มาเบิ่งต้นไม้ก่อน
ลูกต้นยางตรงเยอะนี่สวย
ครับ แม่หนูน้อยว่าคันกายไปแล้วแวะเบิ่งในเด้อว่าซั่น เจ้าว่าเขาเจ้าลักตัดเบิดแล้วบ่จัก
ไม่รู้เจ้าของไม่อยู่
ครับเจ้าของไม่ค่อยอยู่ ซุ่มละสาวซุ่ม ลุงแห่งเพิ่นแห่งบ่ได้มา
อยู่แต่ทางโน้นนะ
เพิ่นอยู่แต่หน้าทุ่งนู่น อันนี้ครับบ่ได้มาคือกันเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย
ต้นยาง น่าปลา
อู้ขึ้นแล้วนู่น
ปลาบ่อนอยู่ใต้หินนะ
โอ้
เยอะกันต้นนี่
ครับ
ปลาน่ะปลาซิ่ง ปลาอยู่ใต้ซอกหินนี่แหละ
โอ้ มีปลาด้วยเนาะ เขาทำฝายน้ำล้นดิปั่นสีสว่างครับ
พอนี่ถ้าได้เนี่ยอยู่ ทุกปีไงปลาเพียบเลยก็มี
ครับ
ใต้หินน่าจะมีปลานั้นนั่นนี่
ปลาในปลานี่ก็น่าจะมีเนาะ
ครับกับปลาเรียกอะไร ปลากดนะ
ครับ
น่าจะเยอะมีโซนหน่อไม้ด้วย
นี่พี่น้อง ต้นยาง ตะฟังกระเจือนเขาละลายพี่น้อง พี่นกเลย
หมดแล้วเนี่ยเพราะมันน้ำโต๊ะนี่ไง
ครับ น้ำมันเสาะครับ
แล้วน้ำจากนี่ลงมาด้วยนี่
ครับตรงนี้ก็น่าจะมาถึงภาคกอไผ่ไปจักหน่อยนะครับเนี่ย ดินนะผมก็จำไม่ค่อยได้พ่อบอกอยู่
ถ้ามีเวลาเนี่ยลมเล็มพวกนี้โอ้ให้มันต้นมันสูงกว่าแต่ยอดนี่
ครับ
เพราะมันยังน้อยอยู่
สมเนาะ
ครับ
ครับผมให้มันสูงไปลงมาเบิ่งดอนทั้งลุ่มเลยครับ
นั่นน่ะต้นกลาง
ครับ
นี่พวกโต
สวยเลยเนาะครับพี่น้องเนาะ
เนี่ย ก็ได้อย่างนี้ตลอดมันต้องเล่ม
นี่พี่น้องนี่ ปลาไม้ปลาย่างเพิ่น ยังอยู่พอได้ไว้ให้ลูกให้หลาน
ต้นใหญ่
ครับ
ไม่ฟัง
ครับผมไป
แล้วนี่
อู้ปลาขึ้นพี่นก ปลา อู้
ยัง work อยู่
เพิ่นเฮ็ดไฟ
นี่สวยนี่
น้ำล้นครับ
สองสามต้นนี่ตรงนี้ได้ต้นนี้
โอ้ ครับผม
พวกตัวนี้ยังตรงนะสวย
สวยดีเนาะ
แต่มันไม่ยังไม่ใหญ่
แต่มันยังไม่โตเนาะพี่นกเนาะ
ครับนี่ก็ได้รุ่นนี้
ครับผมโอ้สวยดีครับ
แต่ตรงนั้นสวย
อีกประมาณ 5-6 ปีได้ใช้ได้นะครับ
ครับ นี่ตรงนี้สวยกว่านี่ของเราของเขาของเรา
ครับผม ของเราครับ แถวนี้ยังเป็นของเราอยู่ครับ
สวย
มูลเถาพอพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้มีแต่ลำที่สวย
ครับ
แต่มันเจาะแล้วนี่
ยาแต่น้ำเสาะนี่แหละครับมูลมันเจียน ล่มลงหวยก่อน
ลำนี่สวย
ครับนี่
ตรงอยู่สวยอยู่นี่เขาได้พวกลำแบบนี้
เถอะ โอ้สวยเนาะ
อีกประมาณ 5-6 ปีนี่ก็ work แล้วนี่
ครับ
แต่ต้นนี้ไว้ปลวกมันกินนะ
ปวกกินครับ
เพราะว่ามันสวยอยู่ ทำได้ลำชุมชน
ครับ
นี่ครับ
ลำยังบ่ใหญ่ไปได้เนาะ
ครับ
ครับผม
ไว้อีก 10 ปีข้างหน้า
ประมาณ10 ปีครับถ้าไม่อัน
ไม่เกลียดนี้มาก่อน
ถ้าไม่เจือนก่อน
เพราะว่า
<laughs> ครับ
10 ปีมาเกือบต้นข้างหลังเลยประมาณนั้นแหละ
แม่นครับ
ตอนนี้โตแล้วถ้ามันอยู่ต้นไม้อิสลาม
โอ้ปลาโอ้
นี่เขาทำ
ครับ
ถ้าทำซุ้มไว้นี่ work เลยนะนี่
ครับ มันขึ้นมาพี่น้อง
ทำซุ้มตรงกลางนี้ นี่ตรงว่องนี้พอถึงก็ ไปตัดหน้ากอไผ่นั้นฟับ
ครับ
หน้าตอนนั้นทั้งดานโอ้ work เลยจะเป็นไพร
แมนครับหวานเนาะ
ตอนนี้มันรกไง
โอ้นี่ ปลาขาวขึ้นดีเด้พี่นก ครับ ต้นนี้ก็สวยเนาะ แต่ปัญหาว่าสิตัดลงไปสิเลื่อยได้บ่ล่ะ
อย่างว่าไม่ได้
ตกน้ำ
ตัดลงไปถึงนั่นพอดีถ้ามันไม่พลาดนะ
ครับ
เพราะมันเอ็นไปทางนะดูปลาขาวมันขึ้น
ฟูฟ้าฟูฟ้าเลยเนาะ
ปลาน้อยนี่มีใจ
น้ำเย็นดีป่ะครับพี่นก
ใช้ได้เลยครับผม
ครับผม
ชื่นใจ
ชื่นใจเลย
ไม่มีหอยบ่
จังหวะนาซิมิอยู่ครับ
เนาะ
ครับ
ไม่ค่อยมีเห็นมีหอยขมหอยอะไรเลย ก็ work อยู่ก็ใช้ได้เหมือนกัน
โอ้น้ำเย็นสบายดีเนาะ ผมกับพี่นกนี่อยากว่านแต่แหเลยพี่น้อง
แต่ร้อนก็พอจะเล่นน้ำอยู่
เนาะ ครับปลามันขึ้นดีขนาดฟูฟ้าฟูฟ้าขึ้นมา
นั่นนั่นฝูงปลาน้อย
ครับนี่นะขึ้นมา
ลูกมันตัวน่ะ
ครับ
ลูกปลาขาวลูกปลาอะไร อุ้ยตัวใหญ่
ครับ
อู้น้ำยังหมุนอยู่เลย
ปลาพี่น้อง
น้ำหมุนติ้วเลย
เนาะ ครับ
สวย
โอ้ตัวใหญ่เลย
นะ ฟองปลาขึ้นเลยนะ
โอ้พี่น้อง
ปลามุดใต้โตนะ
ครับ โอ้ ไป
เสียดายต้นยางนี่นะลง
ครับล้มมาฟรี ยาวนะพี่นก
ใช่นี่จากนู่นน่ะ
ครับ จากนู่นมานี่เลยครับ
สวยเหมือนกันนะนี่
4 5 6 7 เมตรนู่นแหละแต่ลำไม่ค่อยใหญ่นะ
ไม่แช่น้ำไงดีแล้ว
ครับ
เพราะมันปลูกไม่กิน
ครับ
น้ำแช่น้ำได้มันหนักนะนี่
หนักครับ
สวย เงินไม้บอกให้แช่น้ำไว้นานๆบอก
ครับไป
ใช่
มาเบิ่งไม้อีกทั้งนี้
ยิ่ง work เลยเพราะมันมีร่มไม้เยอะ
ครับ
เวลาประมาณทางวันแหมีร่มมีอะไรอยู่
มีบอลอยู่เนาะมีบอลกินข้าวกินน้ำ
นี่ตัวนี้ก็ เล็มเอากอไผ่ต้นไผ่เนี่ยลง
ครับผม
แล้วก็มัดไว้
ครับ
ทำมันไทย
ให้ปลามาชนเนาะ
ครับ
นี่กระลำบ่ทันใหญ่เนาะพี่นกเนาะ
แต่มันก็สวยอยู่แต่ว่า
ครับ
กำลังน้อยอยู่ครับผมต้นยาง
ไม้ยังน้อยครับ ไปเราไปเบิ่งอีก
โอ้กระโดนขาวสวย
ครับ
แล้วไปตีน
<laughs>
มดแดง
ครับ ต้นนี้ก็ใหญ่อยู่แต่มันคืออยากโคตรพี่นกเนาะ นี่ลำเนี่ยครับ
ครับเป็นไง
มันคือโคตรแท้ ลงงงเลยแท้
นี่จะได้
โอ้ต้นนี้งามขนาดพี่น้องเนี่ย แต่ว่ามันยังน้อย
แล้วก็เอาพวกทำกระดงทำกระดานไปมันยังน้อยอยู่
โอ้ ครับ
นี่ใจอยากได้สองต้นนี่คือ
ครับเนาะสวยเลยครับตัวนี้ โอ้
ตัวนี้ของแท้เลย
ครับผม
นู่นยาวจนถึงนู่นข้างบนนั่น
<laughs> ครับ ยาวครับอีหลี
ถ้าได้สวยเงี้ย work
ครับ ต้นนี้คือโค้งแท้นี่ กำลังใหญ่กำลังน่าจับตาแต่ว่าโค้ง
ไว้แต่มันมีตามันไง ใช่
<laughs> โค้งอีหลีเหรอ
ไม่ได้ แต่ถ้า ฉีกเอาแต่ข้างในมันกับไม่ได้หลายแผ่นอีก
ครับบ่ได้หลายนะครับ
ถ้าสวยดีตัวนี้ยังคืน
ครับต้นนั้นก็โอ้สวยเนาะ
นำขึ้นพอขึ้นได้อยู่ แต่คนน้อยมีแต่พวกต้นกำลังน้อย
ปื๊ด ครับ
นี่ถ้าได้เหมือนต้นนี้ work ที่บอกเยอะ
แม่นครับ ให้มันใหญ่อีกหน่อยนึงเนาะ
นี่อีก อีกสัก4-5 ปีหรือ10 ปีข้างหน้าเนี่ย
ครับผมอีก 4-5 ปี
work เลย
work เลยครับ
นี่มันพวกต้นเนี่ยยาว
ครับ
เพราะมันนี่มันเตาะนั่นแล้วนั่นเนี่ย work เลย
ครับผม
เพราะลำมันสูงแล้ว
ลอกให้ดีแล้วเนาะ
ครับมันไม่มีตา
อูดลูดเลยครับ ยาวอูดลูดเลย
แล้วก็ที่มันมีตาแล้วมันเสีย
ครับ
ถ้าได้นี่สัก10 ต้นเนี่ย
สวยเลยเนาะ
work เลย
ครับ
ก็ถือว่าขนาดนี้ก็ work แล้ว
ครับผม
เพราะต้น
เขตป่านี่แหละครับเนี่ย
ใหญ่อยู่
ครับ
มันมีต้นไม้ยางเยอะ
แมน
แค่คน
เป็นป่าไม้เนี่ยเป็นห้องเถาพ่อเมดพี่น้องป่าย่างเนี่ยสามดอน เถาพ่อบอกว่าเป็นห้องเฮาเบิดแล้ววะสามดอน หนึ่งดอนตัวนี้นี่พี่น้องเนาะแล้วก็ดอนที่สองเป็นตัวนี้
ครับ ที่สามข้างบน
ดอนที่สามก็ตอนเขาไม่ทั้งนั้นแหละสามดอน นี่ตอนนั้นน่ะพี่นก ตอนที่ผมมาทำนาน่ะนี่ยังไม่มีนะนี่โศกเหวอันนี้
เพราะว่ามัน
โอ้มันเสาะเข้ามาลายดิจนเบิดให้หน้าเลยนี่
ดำน้ำ หมด
เมื่อก่อนมาถึงแค่นี้เองนี่ถึงแค่นี้นี่น้อยๆครับผมอันนี้กินไปหมดแล้วนี่
กินหมดไปสองสามนาแล้ว นี่ปีหน้ายิ่งจะเจือนกันอีกถ้าฝนแรงถ้าน้ำเยอะ
ครับเถอะ ครับ เจือนเข้าไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
ที่เรียกว่าทำการพังอะไร
เสียอะไรเนี่ย ครับ
ทำการพังเสร็จ การพังแล้วก็ ทำที่ระบายน้ำเอาใส่ท่อเอา
ครับผม
ถ้าอยากได้ดี มีเสา
แม่นครับเมื่อก่อนพอเท่าใกล้เราเห็ดอันนี้เด้ลุง เราเห็นหัวไว้ ยันงัวมากินเขาดิ แม่นเราเห็ด เราทำนาพ่อนี่ แล้วก็ทำรั้วไว้กลัววัวเขามากินข้าว มากัดข้าวกัดอะไร นาก็สวยใช้ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ครับผม
ก็
ไม่ก็ไล่ครับ
โอ้
ไปไปห่ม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 
แม่นครับ
กลับมาหอดรถอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่สั่งเยอะกันนะมีหมูด้วย
โอ้นกลายเนาะนกกระแทกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก นกกระแทกลายฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮักก้อย นั่นกรุกกรุกกริกกริก กรุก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 กริกกริก นั่น ไว้สนุกก่อนพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อ พาเคยใหญ่เพิ่นมาเบิ่งให้เบิ่งหน้าถ้าพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี